ฟูด้ารักษามะเร็งท่อน้ำดีที่ผ่าตัดไม่ได้ ด้วยมีดนาโน ชี้ทางเลือกใหม่ให้ผู้ป่วยมะเร็ง ผู้ป่วยรายนี้ตรวจพบว่าเป็นมะเร็งท่อน้ำดีตับบริเวณขั้วตับ หลังการผ่าตัดพบว่าโรคกลับมาเป็นซ้ำ และไม่สามารถเข้ารับการผ่าตัดซ้ำได้ โดยมีเพื่อนซึ่งเป็นแพทย์แนะนำให้เดินทางมารักษาที่โรงพยาบาลมะเร็งฟูด้าด้วยเทคโนโลยี มีดนาโน ซึ่งเหมาะสำหรับผู้ป่วยที่ไม่สามารถผ่าตัดได้ โดยเฉพาะก้อนมะเร็งที่อยู่ใกล้อวัยวะสำคัญ เช่น เส้นเลือดใหญ่หรือขั้วตับ แม้ประเทศไทยจะเริ่มนำเทคโนโลยีนี้มาใช้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แต่ยังมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเพียงไม่กี่รายที่มีประสบการณ์สูงเพียงพอ เนื่องจากการรักษาด้วยมีดนาโนต้องอาศัยความแม่นยำและทักษะเฉพาะทาง โรงพยาบาลมะเร็งฟูด้ามีประสบการณ์ด้านนี้มากว่า สิบ ปี รักษาผู้ป่วยแล้วกว่า หนึ่งพัน ราย อีกทั้งยังมีผลงานวิจัยที่ได้รับการยอมรับในระดับสากล จึงเป็นศูนย์กลางสำคัญด้านการรักษามะเร็งด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัย
ปรึกษาโรคมะเร็งโทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง สอง หนึ่ง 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 หก เก้า หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ สาม เก้า เก้า แปด